สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน
いつまた再会できるだろうか。
TH คลิปนี้จะมาพูดนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับจงหลีนะครับ ล่าสุดมีประกาศออกมาทางเซิร์ฟ test 1.3 ว่าจงหลีมีการปรับเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็อ้างอิงจากปรับครั้งเดิมที่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบก็ย้อนไปดูข้อมูลเก่าๆก็ได้ แต่ว่า อ้างรอบนี้เนี่ยเขาปรับแบบนี้เพิ่มครับ
岩山八九。
เนื่องจากว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ ยังมองเห็นว่า เอ้ย นี่เทพหินนะ มันควรจะได้ดีกว่านี้ เขาเลยปรับเพิ่มในส่วนของโล่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โล่จาก skill E เนี่ย เพิ่มความสามารถก็คือเมื่อศัตรูเข้าใกล้ จะลดความต้านทานกายภาพและทางธาตุลง 20% ใกล้ระยะประมาณไหน จากที่ผมดูประมาณนี้นะครับ จากตรงเนี้ยไปถึงก้อนหินก้อนนั้นประมาณนี้ครับ กว้างก็น่าจะประมาณสัก7 เมตร 7-8 เมตรนะครับ
堅如磐石。
เนี่ยจะลดความต้านทานลงนะซึ่งภาพจากเซิร์ฟ test ก็มีมาให้ดูดังที่เห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู ภาพแรกที่ให้ดูนี้จะเป็น เวลาศัตรูอยู่นอกระยะใช่ไหมครับ พอศัตรูเข้าระยะปั๊บมันมีลูกศรชี้ลง ให้ดูว่าความต้านทานมันลดลงนะ ส่วนภาพที่ 2 กับ 3 จะให้ดูว่า
花と酒を手に、
ไอ้ภาพที่มีเขียนว่าเลข1เนี่ยคือตอนปรับแล้วนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม status เหมือนเดิมทุกอย่าง
共に船へと乗った故人とは
เวลาศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ย
いつまた再会できるだろうか。
ต้านทานลดลงมันก็เลยโดนแรงขึ้นนะครับ ภาพที่ 2 ก็ที่เป็น fish ด้วย มันก็โดนแรงขึ้นเช่นกันครับ อันนี้คือปรับเพิ่มเติม แล้วก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่า จะมีแบบไหนเพิ่มมาอีกนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเหมือนกับว่า ปรับที่เอา HP มาช่วยเหลือเนี่ยนั่นก็ผ่านแล้วนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะเอาโล่เนี่ยมาใช้อีก ทีนี้มันก็จะยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทีมหิน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีเก็บผลึก
旅はいつか終わりを迎える。
แล้วลดต้านทานหินได้ให้อีก 20% นะครับ
慌てる必要はない。
ผมว่ามันจะเริ่มโหดแล้วล่ะตอนนี้ สำหรับใครมีอยู่ก็ดีใจด้วยนะครับ ว่ามันจะเก่งขึ้นอีก ส่วนใครที่ไม่มีก็ รอไปอีกนานนะครับกว่าจะกลับมาใหม่นะ
花と酒を手に。
ซึ่งแน่นอนว่าปรับมาแบบนี้ดีขึ้นดีขึ้นแบบนี้ ผมก็เตรียมจงหลีของผมรอไว้แล้วเหมือนกันครับ แต่ว่า C0 นะ เปิด C0 status ที่ผมเลือกใช้ก็ จะมีชิ้นหนึ่งนะครับ จะมีชิ้นหนึ่งเป็น เลือดนะครับ ก็คือตัวนาฬิกาจะเป็นเลือด นอกนั้นก็จะเป็นออฟโจมตีทั่วไปนะครับ status ตอนนี้ก็ เกือบใช้ได้แล้วครับ จริงๆ ปั้น 80 ก็ออกงานได้แล้ว เป็น อัตราคี83 นะครับ อ่ะ รู้สึกจะกินอาหารอยู่นะครับ แล้วความแรงคี175 ไม่ได้ใช้ 2 หิน 2 โนเบตนะครับ เพราะว่า
花と酒を手に、
ยืม นะครับ ยืม artifact ตัวอื่นมาใช้เอาขี้เกียจปั้นใหม่ละ
共に船へと乗った故人とは
โอเค งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า
いつまた再会できるだろうか。
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ